เออวันนี้สองคนดูหน้าตาสดใสดีนะ
นี่คุณประหลัดทักอย่างนี้เนี่ยต่อยกันเลยดีกว่ามั้งโอ้โหหน้าตาจริงจังขนาดนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตกลงว่าไอ้เรื่องที่พยายามจะให้เปลี่ยนชื่อกันแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้แล้วก็ถึงขั้นจะหย่ากันเนี่ยมันยังไม่จบอีกใช่ไหม
มันตกลงกันไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าว
นี่ขนาดเปลี่ยนชื่อมันยังไม่ยอมเลยนะคะแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้
ครับ อืม
ทำไม
นี่ตกลงจะหย่ากันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะแต่งงานกันมาหม้อยังไม่ทันดำเลย
ตูดหม้อค่ะ
ตูดครับตูดหม้อ
อ๋อเออตูดหม้อ เออ จะหย่ากันจริงๆใช่ไหม
เอางี้ ฟ
อืมั
งผมเลยดีกว่าผมจะเล่าให้ฟังเป็น
อ่ะโอเคโอเคว่าไง มันเป็นยังไง
ข้อๆเลยนะ
อืม
หลังจากที่ตกลงกันไม่ได้ไอ้เรื่องเปลี่ยนชื่อนี่เลยนะหลังจากนั้นซูซี่เปลี่ยนไปเลย ปล่อยที่บ้านรกใช้เงินเก่งกินก็เก่งเห็นตัวเล็กงี้นะพุงนี่ยังกระชูชกโอ้
เอา
ไอ้เปี๊ยก
ยอะไรเวลาทะเลาะกันนี่อย่างนี้เลยเนี่ยยังกระยักเลยแล้วก็ชอบด่าผมเสียงดังๆให้อายชาวบ้าน
อ่ะ นั่น
นิสัยไม่เหมือนตอนคบกันใหม่ๆเลยอะ
ทำไมฮะ
อะไร
แกมันอะไรยังไงฮะพอตอนแกรักเนี่ยอะไรก็ยอมฉันหมดอ่ะพอ
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
ตอนนี้นะโหแกอย่ามาทำเป็นโลกสวย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้เปี๊ยก
อืม
เห็นไหมโอ้ยโลกสวยก็ยอมตอนนี้มันก็เหมือนอยู่ในนรกกันแหละขอออกไปดูโลกสวยตามสมพรปากหรือสาธุโถ่เอ้ย
อ่ะ โอ้โอ้ย
นั่นโอ้
นี่
ฮะ
โหเฮ้ยอย่านะเว้ยผู้หญิงก็ผู้หญิงเถอะปกติก็
ทำไม
อืม
ให้เกียรติอยู่นะผู้หญิงเด็กคนท้องคนชราอะไรเงี้ยแต่วันนี้ขอใช้กำลังให้มันสะใจสักทีได้ไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อ๋อ
แกจะกล้ากับฉันเหรอแกจะกล้ากับฉันเหรอ
ทำไม่กล้าอย่าเรียกว่าเปียกเว้ย
พอแล้วพอแล้ว โอ้ยรู้แล้วว่ากล้านะเอ้ยพอแล้วนี่ จะทะเลาะอะไรกันเนี่ยฮะ นี่มันที่ราชการ นี่สองคน ถ้าคิดว่าจะหย่ากันจริงๆเนี่ยมันเรื่องราวเยอะมากเลยนะ นายจะต้องมาแบ่งทรัพย์สินกัน แต่ถ้าทั้งสองคนตกลงปลงใจอยู่แล้วว่าต้องการจะหย่าด้วยกันทั้งคู่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เดินมาที่ฝ่ายทะเบียนแล้วก็บอกเขา แล้วก็ทำเรื่องหย่าได้เลย แต่ ถ้าเกิดว่ามันตกลงกันไม่ได้ อันเนี้ยต้องไปฟ้องร้องที่ศาลเพื่อให้เขาสั่งให้เราทำการหย่ากัน
ไม่มีปัญหาผมตกลงกันแล้วอย่ายังไงวันนี้ก็อย่า
อ่ะ
เฮ้ยฉันอยากอยู่กับแกนะไอ้เปี๊ยก
ใจเย็นๆใจเย็นๆจะหย่าจริงๆใช่ไหม
อย่า
โอเค
เอกสารใช่ต้องใช้อะไรบ้างครับผมจะหย่าวันนี้เลย
ได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน
เอามาค่ะ
แล้วก็ใบสำคัญสมรส
โอ้ยพร้อม
แล้วพยานบุคคลสองคนมีหรือเปล่า
เดี๋ยวหาแถวเนี้ยก็น่าจะได้ครับ
<laughs> นี่ผมอยากให้คุณสองคนลองคิดดูดีๆนะ ลองนึกสิวันแรกที่คุณรักกันเนี่ย คุณเปี๊ยกก็ไปรักเขา ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมายเลยก็รักหมดหัวใจแล้ววันนี้มีปัญหากันแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยกลับจะหย่ากันกลับจะเลิกกัน มันไม่มีเหตุผลนะผมว่าลองคิดดูดีๆนึกถึงความรัก วางเหตุผลเอาไว้แล้วก็ใช้หัวใจนำ
โอ้โห
ลองคิดดี
คมซะขนาดนี้
บาดลึก
เออที่คุณประหลัดพูดมันก็ใช่อะครับเราอาจจะวู่วามกันไปนิดนึง
ๆอืม
เออตัวเอง คือเขาขอโทษที่แบบ นะใจร้อน คือหลังจากนี้ไปเด็กเขาจะ พยายามมองข้ามสิ่งที่ตัวเองไม่ดีอ่ะแล้วกลับมารักตัวเองเหมือนเดิมนะ
ถ้าคิดได้แต่แรกก็ไม่ต้องมาที่นี่เรา
อืม
อืม
เขาก็ขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจะกลับไปเป็นเมียที่ดีให้
เวลาเขินนี่จมูกบานเหมือนกันนะเราเนี่ย
เขิน ประหลัด
ว่าเดี๋ยว ลาแล้วครับไปดีกว่า
อ่าอ่า
ไป
อ่ะไปแล้วนะ
อ่า
ไป
ใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกัน
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปติวกันเรื่อง
เอาไป
อ่า
เขินอาย
อืม สองคนนี้
พ่อเลยอยากอุ้มหลานเต็มแก่แล้วเอางี้ไหม ไปรับเด็กมาเลี้ยง
เออ ได้ยินว่าใครจะไปรับเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะ